นะครับ มิจฉาชีพนะครับได้เอาไลฟ์สดผม มีอยู่สามเว็บมีอยู่สามเว็บเลขบัญชีผมเก็บไว้หมดแล้ว นะครับทำตามที่ผมบอกนะครับใครที่โดนโกงแชร์ห้ากลุ่มหนึ่งแนะนำไลฟ์เสร็จแล้วลบทิ้งเลยครับไม่ลบครับผมลบไม่ได้ครับเพราะลบเนี่ย มันก็เอาไปต้มตุ๋นว่าเป็นคลิปมันอีกนะครับต้องแชร์ให้คนรู้ นะครับ เฟซผมตอนนี้โดนบล็อกผมออกมาไลฟ์สดไม่ได้มันก็เลยกระทำการกันอย่างนี้อืม แต่ตัวผมมันไม่โดนอะไรอยู่แล้วเพราะ ผมไม่ได้เป็นคนเผยแพร่แล้วมันเป็นคลิปเก่าๆนะครับ ช่วยกันแชร์ก่อนห้ากลุ่มหนึ่งแชร์หนึ่งปาร์ตี้รับชมเดี๋ยวแจกแน่นอนแล้วใครที่โดนโกงเข้ามาเอาเลยและทำตามที่ผมบอกแล้วจะได้ สามหมื่น บาท สามแสน บาทคุณเรียกมันได้เลยเพราะเจ้าของมันมีตังค์โดนโกงกี่พันคนเราไม่เอาตังค์ได้เราเอามันติดคุกได้นะครับ นะครับ อันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับ ไอ้นี่นะครับ ใครที่โดนโกงจากเว็บนี้ก่อนเลยนะครับไอ้ที่เอาไลฟ์สดผมผมเห็นมีอยู่สามเว็บนะที่ผมดูมาแล้วนะ เอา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 ตัวนี้ก่อนเลย นี่นะครับ ชื่อเว็บ อ่า ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่คือ เว็บที่โกงโกงที่สุดในประเทศไทยนะครับ เปิดเอเจนต์มามั่วซั่วแล้วก็ ให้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 เอเจนต์มาหลอกเงินคนไทยไปนะครับเจ้าของ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ผมรู้จักคือชื่อทุ้ง นะครับถ้าหากทุ้งดูไลฟ์สดผมอยู่ คุณรีบไปปิดเอเจนต์เลยนะ เพราะผมบอกไว้ก่อนว่า ผมเอาถึงตายนะผมเอาถึงแบบติดคุกกันละนาวเลยนะ นะครับ แล้วเว็บที่สองนี่นะครับ ชื่อเว็บก็เฮี้ยแล้ว ดับเบิลยู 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 แทงบอลออนไลน์เจ็ดแปดเก้า อืมนี่นะครับ เว็บไซต์เว็บไซต์ที่เว็บไซต์ที่ต้มตุ๋นประชาชนนะครับที่เอาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเอาไลฟ์สดผมไปหลอกประชาชน ขอให้ทุกคนที่ไอ้นี่เก็บสลิปไว้นะครับไอ้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู แทงบอลออนไลน์เจ็ดแปดเก้าที่มันเอาไลฟ์สดไลฟ์สดผมไปหลอกประชาชนผมได้แคปไว้หมดแล้วนะครับ ไลน์ แอดมันนี้นะครับ แอท เอ็ม จี แปดแปด มีเบอร์โทรเบอร์โทรคงปิดไปแล้ว แอท เอ็ม จี แปดแปด นี่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะทุกคนช่วยกันแชร์นะครับแล้วฟังที่ผมพูดแล้วไปเอาสามหมื่นกันได้เลย นะครับแล้วไปเอาสามหมื่นกันได้เลย อืม ทุกคนต้องช่วยกันถ้าไม่ช่วยกันญาติพี่น้องคุณโดนหลอกผมก็ช่วยอะไรพวกคุณไม่ได้ต่อนะครับช่วยกันแชร์